Blockchain เปลี่ยนแปลงโลกการเงินได้อย่างไร คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับ นักลงทุนที่ยังไม่มีประสบการณ์ ไม่เข้าใจว่า Blockchain คืออะไร เกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาอะไร คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมลุงเฮาจาก HaoEver Channel วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัว Blockchain เปลี่ยนแปลงโลกการเงินได้อย่างไรนะครับ ก็ ขอ ย้อนกลับไปการอธิบาย การเงินแบบเก่าก่อน การเงินแบบเก่าวันนี้ผมขอสมมุติว่า ลุงเฮามีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง จะส่งให้ทางด้านหลานน้อย นะครับ ก็วันนี้จะยกตัวอย่างเป็น2วิธีก็จะเป็น ภายในประเทศกับไปต่างประเทศ ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ภายในประเทศเนี่ยเราสามารถส่งกันณปัจจุบันนะได้ฟรี แต่เมื่อ สัก13 ปีที่แล้ว ช่วงที่ Blockchain เกิดมาเพื่อทำการแก้ไขโลกการเงินเนี่ย ตอนนั้นยังมีค่าธรรมเนียมอยู่ ซึ่งแน่นอนภายในประเทศมีค่าธรรมเนียม ทางต่างประเทศ ก็มีค่าธรรมเนียมที่สูง แล้วก็ต้องใช้เวลาในการ ประสานงานนาน แล้วก็เวลาเงินที่จะไปถึงอีกประเทศหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างนานเหมือนกัน ฉะนั้นข้อเสียของโลกการเงินแบบเดิมเนี่ยก็คือหนึ่งคือผ่านคนกลางก็ต้องผ่านธนาคารถูกไหมครับ ก็แน่นอนก็จะต้องประสานงานติดต่อเงินจะได้ไม่ได้ ก็จะต้องผ่านคนกลางแล้วก็ต้องเชื่อใจคนกลางทั้งหมด เพราะเขาต้องเก็บเงินให้เรา 2 คือค่าธรรมเนียมในการส่งเนี่ย การโอนเนี่ยค่อนข้างสูง กรณีที่ไปต่างประเทศ ภายในเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นเรื่อง ระยะเวลาค่อนข้างนานกรณีไปต่างประเทศ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะอยู่ประมาณสัก 5-7 วัน ในการที่เงินจะไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะไม่ค่อยสะดวกในการที่จะต้องรีบใช้เงิน หรือจะต้อง นำไปจับจ่ายใช้สอย ก็อาจจะไม่เหมาะ ไม่สะดวก ต่อมาก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมาคุย การเงินแบบใหม่กัน ก็ไปใช้ Blockchain เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วย วันนี้คงขออนุญาตเริ่มที่ ยกตัวอย่างของตัว Bitcoin เพราะว่า Bitcoin ได้นำเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมาใช้เป็น เหรียญแรกนะครับ ก็ขอเริ่มที่ตัว Bitcoin ดีกว่า จะได้เข้าใจภาพเดียวกัน ซึ่งก็จะใช้กรณีเดิมก็คือลุงเฮาเนี่ย พยายามจะส่งเงินเนี่ยไปให้หลานน้อย เดี๋ยวที่ต่างซะว่า ประมาณ 1 ล้านบาท ก่อนที่เราจะส่งซึ่งการเงินแบบเดิมเนี่ยเราส่งเงินไทยผ่านธนาคารไทย ไม่ว่าจะต่างประเทศก็เขาจะประสานงานกัน แต่ว่าในโลกของเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนเงินสกุลที่เป็นเงินบาทเราเนี่ยให้ไปเป็นรูปแบบของตัว Bitcoin ก่อน ก็คือจาก Fiat ไปเป็น BTC หรือ Bitcoin เนี่ยก็อาจจะผ่านตัว Exchange ที่เป็นไทยก็ได้ วันนี้นะครับ ก็ส่งไปปุ๊บ แล้วเราก็ เอา ส่งจำนวนเงินออกไปเนี่ยเข้าตัว transaction ที่อยู่ในระบบ ซึ่งในระบบเองเนี่ย ก็ต้องบอกกันว่า ใน Blockchain ของตัว Bitcoin เองเนี่ยเวลาเราส่งธุรกรรมที่เราต้องการจะส่งเงินไปให้เนี่ย มันจะต้องเข้าไปที่ node ในคอมพิวเตอร์ที่อยู่บนทั่วโลก ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยของ Bitcoin เนี่ยน่าจะมีหลักหมื่น node ที่ใช้ในการทำธุรกรรมหรือการตรวจสอบธุรกรรมที่เกิดขึ้นในระบบ ฉะนั้น สิ่งที่ผมต้องการส่งให้หลานน้อยคือเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยจะต้องถูกส่งเข้าไปในธุรกรรมเพื่อให้แต่ละ node เนี่ยทำการตรวจสอบ แล้วก็ มีการ ติ๊กถูกมาเหมือน confirm ยืนยันว่าลุงเฮาเนี่ยมีเงินเพียงพอ 1 ล้านบาท หรือมี BTC เพียงพอที่จะส่งไปให้ทางฝั่งหลานน้อยได้ ก็จะส่งคำยืนยันมาว่าถูกต้อง ซึ่งในแต่ละ node ก็ต้องส่งคำยืนยันออกมา ซึ่งบาง node เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนที่จะต้องการแฮ็ก ก็จะพยายามทำให้ธุรกรรมเนี่ยไม่สมบูรณ์ หรือเปลี่ยนแปลงธุรกรรมก็อาจจะ ไม่ได้ ส่งธุรกรรมที่ถูกต้องมาให้ในระบบ ก็จะถือว่า เป็นกากบาท อันนี้ผมยกตัวอย่างกรณีที่จะเป็นแฮ็กซึ่งมีผลอะไรกับตัวระบบ transaction หรือคัด ตัวที่ทำธุรกรรมตัวของลุงเฮาหรือเปล่า ก็ อาจจะไม่ได้ส่งผลมากนัก เพราะหนึ่งคือใน node ทั้งหมดเนี่ย ในระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดของ node ของ BTC เนี่ย Blockchain จะเชื่อเสียงส่วนมาก ถ้าคนส่วนมากเกินกึ่งหนึ่ง หรือเกิน 50%เนี่ยบอกว่าลุงเฮาสามารถส่งเงินให้หลานน้อยมีเงินเพียงพอ ธุรกรรมนั้นจะถูกส่งเข้าไปบันทึกใน Blockchain ซึ่งก็คืออาจจะเป็นยกตัวอย่างนี้เป็นบล็อกที่ 8 ก็มาเขียนเป็นธุรกรรมใน chain ซึ่งการเขียนธุรกรรมใน chain เนี่ยเราเรียกมันสั้นๆว่า mining เนาะคนที่ขุดเนี่ยการทำธุรกรรมเสร็จเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนไปเป็น BTC ที่เคยได้ยินกันว่าการขุดแล้วจะได้เหรียญ BTC เหรียญ Bitcoin มาเนี่ยก็เกิดจากการทำธุรกรรม ทั้งหมดแล้วก็ถูกบันทึกอยู่ใน Blockchain ฉะนั้น การขุดเนี่ยก็จะเป็นเหมือน Passive income ตัวหนึ่งก็สามารถ เราวางแผนจะได้ว่าไปขุดเหรียญออกมาเพื่อจะให้ได้เป็น Passive income ในอนาคตก็ส่วนหนึ่ง ในเหรียญอื่นๆ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของการขุด อาจจะเป็นเรื่องของตัวการ stake แทน อันนี้เดี๋ยวไว้เล่า ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลังจากที่มีการ บันทึกบล็อกลงใน chain แล้วเนี่ย เงินก็จะส่งถึงปลายทาง ซึ่งก็จะแล้วแต่หลานน้อยละ ถ้าเกิดเอาตัว address ของ hardware wallet ให้ลุงเฮาก็จะส่งตัว BTC เข้ากับ hardware wallet ซึ่งหลานน้อยก็อาจจะไปทำเกี่ยวกับการ staking ในโลกของ DeFi ไป connect กับ DApp เพื่อการ swap เหรียญไปลงทุน อันนี้ก็แล้วแต่หลานน้อย หรือถ้าอยากจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะต้องให้ address ที่เป็นของตัว exchange เอง แล้วก็ไปแปลงเป็น fiat อีกทีหนึ่งอาจจะเป็น fiat ในอาจจะเป็นเหรียญยูโรหรืออะไรก็ได้ก็เอาไปใช้ ซึ่งข้อดีเนี่ยเมื่อเทียบกับข้อเสียในแบบเก่าๆเนี่ยก็ข้อแรกก็คือ Blockchain เทคโนโลยีเนี่ยมีความน่าเชื่อถืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าต่อให้ 1 node เนี่ยหรือ100 node ไม่อนุมัติธุรกรรมตัวนี้เนี่ยแต่คนกึ่งหนึ่งในระบบบอกว่าผมสามารถส่งลุงเฮาสามารถส่งเงินให้หลานน้อยได้ ก็จะสามารถทำธุรกรรมได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นใครที่จะมาแฮ็กเนี่ยค่อนข้างยากจะต้องมีคอมพิวเตอร์มากกว่าครึ่งหนึ่งของคนบนโลก ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก แต่เป็นไปได้แต่เป็นไปได้ยาก ฉะนั้นก็ถือว่ามีน่าเชื่อถือพอสมควร น่าเชื่อถือเลยแหละในมุมมองของตัวเทคโนโลยีตัวนี้ แล้วก็ที่แน่ ๆ คือค่าธรรมเนียมถูกมาก เมื่อเทียบกับการส่งแบบเก่า แล้วก็มีความรวดเร็วตรวจสอบได้ ก็จริงๆก็ถ้าใน Bitcoin ปกติก็จะประมาณ 10 นาทีต่อ 1 บล็อก แต่ว่าในโลกของความจริงถ้าจะส่งตัว BTC ตอนนี้เรามี Lightning Network เป็น Layer 2 ก็ถ้าเดี๋ยวอธิบายเรื่องของตัว Layer ก็จะเข้าใจว่า Layer 2 มีหน้าที่ทำอะไรในแต่ละเหรียญเพื่อที่จะให้เข้าใจกัน ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาก็จะเป็นเรื่องของการใช้ Blockchain ในโลกการเงินสมัยใหม่ ก็คิดว่าน่าจะมีการปรับใช้หรือเอามาใช้อยู่ในโลกความเป็นจริงมากขึ้นในโลกของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งวันนี้ก็คงจะเล่าเพียงเท่านี้ว่าการเงินแบบใหม่เป็นแบบนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้ และก็สามารถเข้าใจ concept ของการถ่ายโอนข้อมูล หรือการส่งข้อมูลไปในโลกของ Blockchain มากขึ้นนะครับ จะได้ต่อยอดในการลงทุนอย่างอื่นได้ ก็วันนี้คงพูดเพียงแค่นี้คงไม่มีอะไรแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาเล่าเนื้อหาดีๆ เคล็ดลับดีๆ ในโลกของ Blockchain ในโลกของคริปโตเคอเรนซีให้นะครับ ก็วันนี้ก็คงสวัสดีครับ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง HaoEver Channel และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ